น้องเฮ็ดไทยขุนอืมว่านอนหน้าว่าไปเบิ่งห้องไห้ว่าซั่นบ่แม่นตากผ้า ไอ้หนูไปตากผ้าเดี๋ยวหนูซักผ้า
เบิ่งห้องอะนะผมเห็นเดียวเบิ่งห้องอยู่
เออเออ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนาชาแนล มื้อนี้ เดี๋ยวมีแนวไปฝาก ยายทวดเนาะครับเนาะ ยายว่าปลาสลิดพอดีว่าสิใส่ปลาซิวหางแดงนั่นแหละครับผมพี่น้องแต่ปลา กระเดิดปลากระเดิดเนาะมันเข้าหลาย มันก็เลยปลาซิวมันก็เลยบ่เข้าเนาะพี่น้องอันนี้ยายก็ว่าเดี๋ยวสิเอาไป แล้วว่าก็แล้วว่าตากแดดทอดแซ่บๆคือกันว่าซั่นอันนี้ก็มันเข้าแต่ปลานี่ก็สิเอาแต่ปลานี่เนาะไปให้ ยาย ก็เดี๋ยวแวะเอานี่มาให้ เอามาลงสาก่อนครับพี่น้องอันนี้เพิ่นว่าเอามาให้ปลานิลกินน่ะนะ เอามาให้สาบานอนนานี่ล่ะ ว่า แล้วก็ปรับสภาพน้ำมา น้ำมาสั่นเพิ่นว่า ก็เลยเดี๋ยวสิเอาฟ้าวเอาตัวนี้มาให้ปลาอยู่สาบาวนอนนานี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวก็สิเข้าไปหายายทวดแล้วก็เลยแพ็คของเลยเนาะครับเนาะไปติดตามครับบ่าวนอนนาเนาะ ฮ้อน นี่ก็สิเอาลงสิล่ะพี่น้อง ให้มันกินแล้วก็ไปพักไว้น้ำขอบๆน้ำ ใบหยังก็ใบผงชูรสบ่เขาเอิ้น ก็ให้อาหารปลาอ่ะพี่น้องไป เดี๋ยว เอาปลาไปให้ยายก่อนครับเดี๋ยวมันสิ ยาย ใส่ปลาซิวปลากระเดือมันเข้า
เออเออเออเอาลงลูก
เดี๋ยว
ปวดหัว
ฮะ
นอนหลับแม่นอนหลับ
โอ้หมอยายวะ
เออ
เป็นไดท้องไข้ไป
ให้จังไง
ไทยแล้วไปเหมือน
ทายเทียนหนึ่งทายบ่หลายดอก
อืม
สามมื้อแล้วเนาะสูบ่ทาย นะก้อยปลากระดูกที่แซ่บมาเพื่อนเนาะ
ไหวคักปะทูแล้ว
อืมอร่อยเลย
มัน ย่อยๆแล้วมีตัวใหญ่นำตัวน้อยนำก็เฮ็ดตากแห้งนำ
นี่ก็
มันไอ้อันนี้แหมไอ้ เอ่อ มันพอปลาตัวนี้มันเข้าหลายเนาะปลาซิวมันก็บ่กล้าเข้า
มันสิกินกันแล้ว
เออมันย้าน เออเบิ่งหมู่บ้านนี่ก็ว่าสินี่ก็ไปหาเห็ดไปในติ๊กเอาเห็ดมาให้แกงแล้วบ่
มื้อนี้มื้อนี้แกงอยู่ มื้อนี้ผู้ใดไปหาเห็ดมีผู้ไปอยู่บ่เอ้ยเจ้าของ
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้ออเดอร์เข้าหลายมื้อนี้
โอ้
เมื่อคืนเพิ่นไลฟ์สด
มันไล่สดตอนคืนนี่
เพิ่นไลฟ์อยู่พู้น อืมเพิ่นไลฟ์อยู่พู้น
ถามกันว่ามื้อใดสิมา
ก็สิมื้อนี้มันได้ยี่ยี่สิบสองมื้อนี้ยี่สิบเอ็ด
เบ็ด
ยี่สิบเอ็ด มื้ออื่นบ่คันอย่างขี้ร้าย
มื้ออื่น
น่าสิมื้ออื่น มื้ออื่นน่าจะมามื้ออื่นน่าจะครบ นอนสองคืนสามคืน
ผู้สามพี่น้อง ซ้อมก็ได้ผู้อื่นนอน
คิดฮอดบ่
คือหอร้านตัวเนาะ
<laughs> เอ้า เอ้ยป้าแจ๋วคือบ่ลักมาโลด
ไม่พอแล้ว เขาก็ว่าเขาก็เห็นให้แม่ใส่เนี่ยบ่าวนอนหน้ามือนี่บ่าวนอนหน้าได้ปลามาฝากยายตรวจได้พี่น้องนั่นกันแน่
แต่ว่าผิดเป้าจักหน่อย
เนี่ย
ตั้งใจสิเอาปลาซิวหางแดงอะนะ
โอ้พี่เป่า
ผิดเป้าตัวปลากระเดิดเข้า
เอาไปแอนแซ่บเบิ้ลละกินแซ่บอ่านเมื่อละแกงกินต้มกิน
มัน
สวัสดีค่ะ เมื่อนี้บ่าวนอนหน้าได้ปลา ปลาหยังปลากระเดิดมาฝากแม่ยายบากหลายพี่น้อง
ปลากระเดิด
ข่อยเป็นผู้มักอันไหนยายเป็นผู้มักปลากระเดิดปลากี้เดิดนั่นนะ ยายเป็นผู้มักแต่มันตากยายก็แซ่บ แกง กินป่นกินได้เบิดพี่น้องปลาอันนี้มันจะว่ายาย ขันยังนุ่มอัน ผู้ขาก็สิก้อยกิน แต่ว่ามันเฒ่าแล้วอย่าหามันเจ็บท้องลูกก็บ่อยู่
อืม บ่ก็ก้อยสุกนี่แหล้วก้อย
เออ เอาเออบอกก่อนแม่ สวยพูนสวยที่ฟักแหลกๆอัน
เห็นอยู่เห็นไอ้
บ่แม่นแหลกเติบบ่แม่นแหลกคัก
เห็นเซียนแหเขาเจ้าก้อยกินอยู่นั่นนะก้อย
โอ้ยใส่ไข่อันใส่หมูแดงขูลงเดือนแห้งมีไข่ฝากพร้อมโอ้ยเอาจุนปูนปันเขาแซ
เออ คั้นคั้นใส่มด่แดงบ่ให้มันไอ้เซียนแหมันเฮ็ดยามไปตึกแหนั่นนะ
บ อืม เออแซ่บแซ่บอีหลี ใจที่กินสกปรกเลยอีหลีกินสกปรกอีหลีใหญ่
เพราะมันเป็นอาหารของคนสมัยแต่กี้เนาะอีสานสมัยแต่กี้มันก็กินจั่งซั้นล่ะ
เออ เออ โอ้ ยบ่มีอีหยัง เออ
มัน
ก้อยปลากระเดิดนี่ฟักแล้วก็ ฟักแล้วก็ใส่หมูแดงหวานโอ้ยเอาไว้สิโกใบอันนั่นมากินกับแซ่บหลายเลยพี่น้อง
อืม <chuckles>
เออเมื่อนี้บ่าวนอนได้มาได้นอนหน้าได้มานี่ก็สิ คันว่าแม่นปนก็สิแกง สองอย่างแต่ว่ากินหลายค่ะพี่น้องเพราะเพิ่นได้มาให้ได้เกือบกิโลคนนี้พี่น้องเคยเห็นบ่
มันเข้าหลายนะ
ปลากระเดิดหาอันใส่ อันนั่นนะใส่ตุ่มปลากระเดิดนั่นนะพี่น้อง ได้บักหลายบ่าวหน้าหน้านี่เพิ่นมีสระหลวงอยู่อยู่หน้าเพิ่น
มันแพร่ผักขี้เดิดอืม
สระใหญ่ เออ หากินของเหล้าได้ปลากีเดิดมา ให้แม่ใหญ่ลังเทือก็ได้ปลาซิวหางแดงโอ้บายเขาแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะอยาก อยากให้กินปลาซิวแต่มันบ่เข้าให้
เออ เออ
มัน
ปิ้งปิ้งแล้วก็หมกปิ้งเนาะเอามาบายเขาจำโอ้ยกิน หน่อยๆก็อิ่มพี่น้องเอ้ยจะมันแสบหลายอันนี้ไปที่เดือดกินเฮ็ดได้หลายอย่างที่เดือดได้หวานได้มานี่ก็ค้างไว้แล้วเด้
มันออก
เสียข้าวต้มป่นให้กิน
ลงไว้แล้ว มันสดสดเนาะมันมา
เออต้มป่นสุดสปาแบบสดๆนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บแกงก็ได้เฮ็ดจังไดก็ได้แต่ว่าดีใจหลายลูกหลานได้มาให้กินก็ขอขอบคุณขอบคุณ
หวาน หวานอิหยังก่อนหวานนี่ หวานน้องเคก็กลับมาแล้วบ่นี่
มาแล้ว
โอ้
โอ้ยใส่บ่เห็น
แต่ว่าบ่ทันได้ โอ้ เคสไปเฮ็ดหยังน่ะ
ใช่ละ
เคสว่าน้องเคสมา ไปเบิ่งบักหิวบ่
อืม
ไปเบิ่งบักหิวรึเบิ่งห้องให้น้องตุ้ย
มีเขียนบ่
อืม ซักผ้าบ่
อืม
ซักผ้าไว้บ่
อืม
อืม
เออกลับแน่แฮงอันร้องบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้น้องได้แม่นบ่ เออ
ยังตุ้ยตุ้ยอย่านะมาแต่ตุ้ยเครียดไปเบิ่งห้องอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
เทคิดฮอดอยู่ไปเบิ่งเหลียวเบิ่งหน้าห้องก็มอนฮ้อนอยู่นั่น ไปอยู่โดนหลายหน้าต่างอ้ายนานได้
ทำอยู่เป็นเดือนแล้วสั่น
เขียวมาเขียวมา
อันไผสิพามาไอ้มาไอ้นุ่ยยุ่ยบ่ อืม
ตุ้ยโทรมา
สวยมันได้สิออกนี่ คือคือออกค่ำจ้ะ โอ้ยแม่เราไปคือกับเขาเหมือนไปบ่เป็นเขาบ้านมันมืดนี่ อ่า ได้กินข้าวแลงบ้านอยู่บ่ ได้มากินข้าวแลงบ้านน้ำเฮาอยู่บ่นี่เฮียนแม่น้ำแม่อยู่บ่ โอ้เอาอยากเอามากินตัว เออ ก็อยู่สองคนนึง กินอยู่บ่กินเฮ็ดไว้ทาคันมากินไอ้มันเฮ็ดไว้ เออ ไปมันไป อยู่กับหมอนอนนอนนะ
เฝ้ามา
น้องเฮ็ดไปผุนบ่าวนอนหน้าว่าไปเบิ่งห้องให้ว่าซั่นบ่แม่นตากผ้า ไอ้หนูไปตากผ้าเดี๋ยวหนูซักผ้า
เบิ่งห้องอะล่ะผมเห็นเหลียวเบิ่งห้องอยู่
เออเออ
<laughs>
เออ เออ เออไอ้ยุ้ยบ้านตื่นบ่ น้องบ่ให้บ่ บ่ เออ น้องให้บ่
มาอีติ
มา
มาไป
มาตุ้ยสิมากับไอ้ยุ้ย
โอ้มาก่อน
มันงานมันหลาย
อืม
งานมันค้างหลาย
เห็นถ้าไปอยู่หันมันก็บ่เฮ็ดมันก็บ่เต็มที่เท่า มานั่งเฮ็ดห้อง
อืมใส่สมองเลย ไปเฮ็ดจังซั่น อืม
แม่นบ่น้อ
มาอยู่นี่เป็นเดือนละเดือนละ
อืม แม่นแม่นแม่นฟ้าวมางานบ่น้อ
เพิ่นเพิ่นเว้าน้ำเจ้าว่าผมมาอยู่นี่เป็นเดือนแล้วว่าซั่น
อืม เพิ่นคือจั่งไอ้มื้อสองมื้อคือจั่งอยู่อยู่โดนนั่นติ
โอ้ย
<laughs>
อืมเขาขึ้นฮอดบ้านนี่แม่ตั้งใจว่าสิไปอั่นกินเห็ดปวกโอ้กินเห็ดละโงกเทียนซื้อมามันเป็นไข่เนาะ จักงามแหลกบ่แหลกกินลงไปบ่ไทยว่ะ
อืม
ห่วยห่วยห่วยว่ะ จำน้ำไม่จวมขึ้น
แม่นคิดคิดฮอดงานบ่น้อตุ้ยเอ้ย
อืม
แต่ว่าก็มาดีวะ พอได้อาศัยประตูหน้าต่างอยู่ ถ่ายกับน้องๆว่าได้ ไอ้
เอาว่ามัน
ใส่ปูนใส่อิฐใส่ได้เห็น
แม่ก็อยากเห็นมาเป็นหยังอยากเห็นมามันบ่เฮ็ดให้น้องแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ปอกกินบ่ทันแล้วเดี๋ยวนี้
ได้แล้วบ่
อืม มันว่าสิออกไปเฮ็ดน้ำมันยังบาบ่ทันแล้วอยู่ แม่ก็อยากให้มันมา
อืม
เป็นหยังอยากให้มันมา
ไอ้
อยากให้มันมาเฮ็ดให้
อืม
ให้น้องอย่าได้เครื่องตาคนนี้มันว่า เออได้เครื่องก็ดีตัวว่าซั่นดอก
<laughs>
แม่ก็ได้กินน้ำจังซี่ตัวว่าซั่น
ไปเบิ่งของไอ้ตุ้ยบ่ อ๋อ <laughs> ไอ้ตุ้ยโทรมาตรงหั่น ไอ้ไอ้ตุ้ยสิมามื้อใดก็ อ๋อ
มื้อนี้เป็นว่า
<laughs> คิดว่ามื้อนี้มาบ่ก็มื้อนี้ ฮะ <laughs> มาบ่ยาย
เอาแม่สะแม่สวัสดีบ่
สวัสดี
บ่โอ้ยหามันนี่มีแต่ว่า
อืมว่าก็นั่งทายกับไอ้ตุ้ยก็พอละล่ะเท่าเท่าใดเบิ่งสี่หมื่นบ่คนเบิ่งหรือเท่าใด อืมสี่หมื่น
บ้านนี่บ่
เออมัน ทาย อืม เอ้ยก็สามหมื่นกว่าก็บ่น้อยแล้วเดี๋ยวมันก็สี่หมื่นแล้วเราก็มื้อเดียวนึงเนาะ
เอาเสียนี่เสียกระแรงนั่น
หิว
อยู่ในห้องนี่อีกอยู่ในห้องนั่นอีกเออ บักหิว
ขี้ดื้อ
บักว่ายาก
<laughs> ไอ้ นักดนตรี นักดนตรีมาเห็น ไอ้ไปคาบไก่มาจี้กินเนี่ย <laughs> ใส่มา แต่บ่เคยได้กินกับมัน
กินไปโลกหนึ่งนางปี แต่เขาบ่ให้แม่เห็นนอกนั้น
โอ้ย ไอ้เขาจะห้องทางไหน
ข้างในมีห้องนอนสามห้องจ้ะห้องครัวห้องหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำห้องหนึ่ง
อ๋อ
อืม
บ้านเลขที่หยัง
บ่รู้จ้ะ
เอ้าเพิ่นคือว่าบ้านเลขที่สวย เอฟ ซี ก็จอบจะซื้อบ้านเลขที่ เอานั่นนะไปบ้านบ้านเลขที่หยังว่าซั่นเพิ่นเฮียนใหม่เพิ่นโอ้
อิหยังเนาะมันมีหนึ่งเด้ บ้านเลขที่มัน
บ่
มันมีหนึ่งเด้
อืม
โอ้ยอยู่กรุงเทพถือประจำไปขึ้นเฮียนหลานสาวแม่ใหญ่นั่นออกในนี่เบิดนี่ยี่สิบเก้าทับฉันยี่สิบเก้าแล้วก็มายี่สิบนี่ ออกเลยนี่
ไป เขตออกไปจักโมงนี่ ตีสองไปฮอดพุ่น
อืม
อืม ตีสองป้าแจ๋วบ่ครับ โอ้โห จักคนไปสามคนบ่
อืม
อืมโอ้ไอ้กับไอ้ปลาลุน กับเจอ้วน
อืม
อืม
เพิ่นก็สิไปแพ็คของเนาะ
อืม
อ่าน้องเส้นมาอยู่บ่
มามันสิ
หวานฮอด
มันสิมาแล้วบ่เห็น LINE มาบอก ไปจั่งใดเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
อืมเอา
เดี๋ยวไปลงไปแพ็กของก่อนเพราะว่า
เออลงไปแพ็คของ
มื้อนี้ออเดอร์หลายเสียเหลือเกินมื้อนี้ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาครับ ทั้งแบรนด์นาริตะก็แล้วก็แบรนด์แพรวเนาะครับ บอสแพรวแพรวพราวชาร์มมิ่ง
อืม
ของมีคุณภาพเบิดล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ออเดอร์ก็สิเบิดแล้ว จั่งใดก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไว้ก่อนนะครับผม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ